โอเคครับสวัสดีกันด้วยอยู่กับผมกายครับนี้ อยากพูดคลิปมันก็น่าเศร้า
เซิร์ฟเวอร์แม่งปิดเดี๋ยวฟัก
ใจเย็นคุณคุณฟ้า
ไอ้สัส
อืม เต็มหน้ากูเลย
กูทุบกระจกแม่ง
ก็เต็มหน้ากูเลย แล้วก็อยู่กับเออเซิร์ฟเวอร์ อะไร
เฮ้ย
มีการเตรียมการเลย
อีซิน L O V G I N
รีโมทไม่มีถ่าน ทีวีก็เปิดไม่ได้เลย
Yes เข้าสู่ระบบเรียบร้อย โอ้ แบบโคตรใหญ่
เออเราก็อยู่กับ
ต้องเล่นเบาๆหน่อยได้ไหม
อืม เราอยู่กับอะไรพี่
เบาๆพี่บอกเพื่อนพี่
บี้ฮัปปี้พีพีนะครับ
นี่ก็คือ
อืม
จุดที่เรียกได้เลยว่า
แล้วก็เออ
ทีมไอโย
ขอการ์ดเพื่อนกันนะครับ
ทีมไอโย ไอโย
ให้เขาหลบทาง
ไอโย โอ้ยไอโยไอโยไอโย ไอผมไม่ได้ที่ซื้อเลย
อืมอ้าวสวัสดีครับโอ้เปลี่ยนใหม่ลืม พอดีนะได้อ่านใหม่ ก็อืมก็จะมีกฎนะครับ ก็คือห้ามใช้มอสเออ
ช่วย มาฟัง
แล้วก็ห้ามใช้ของห้ามขอวีแล้วขอเย็นนะครับครับ ห้ามด่ากันใน ห้ามใช้คำหยาบหรือคำ คำคำคำจ้างแม่ง ก็ ห้ามเกมเซิร์ฟเวอร์เออ
มันจะเป็นคำว่า
เออ คอควายครับแล้วก็เออ คอควายแล้วก็เออ
ไอ้ควายนะครับหรือว่าจะเป็นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เปรตไอ้หมาอะไรก็แล้วแต่
ครับเริ่มมาดูว่าเจ้าของเซิร์ฟดีกว่า เจ้าของเซิร์ฟเนี่ย ดาด้านะครับ กูด่าเลยเออมีพี่กายครับเออพี่เอ็มนะครับ เมื่อพี่เอ็มพี่กายนะครับขอโทษครับผิดลิขสิทธิ์ อ่าแล้วก็อยู่กับเออ พี่กายนะครับเออ
ว่ามึงจะรีวิวเซิร์ฟแฮปปี้แลนด์นะ
ใช่เออแล้วก็เอออยู่กับคุณฟ้านะครับ หน้าตาไม่เป็นตามีลูกครับแล้วก็น่าจะเอาไปทำมันนะครับ แล้วก็
เอ้าไอ้ฮา
อ่าลงมาครับเออจะเป็น
เดี๋ยวกูแย่งเดี๋ยวกูแจ้ง
วัด
มันอยู่นะ
ก็เออ มีของหลายอย่างนะครับ อ่า โอเคครับ
ดูให้
ก็มีไดมอนด์นะครับอ่า ทอง
ไอ้เว้ย
เหล็กครับ ดาบเพชรครับ มีแต่ขยะทั้งนั้นครับ
ครับครับพี่แกมที่ช่วย
ขยะใหญ่แล้วก็ไม้ครับของแรในนะครับนี้นะครับ
พี พี กันไหม
นบครับกีฬาเครื่องแหลกครับ อืม แล้วก็เจ้าของเซิร์ฟนี้ก็ดุด้วยนะครับ มึงถ้าหยาบมึงนี่มึงมึงจะรู้เลยว่าเซิร์ฟนี้ไม่โหด นะครับ
เราไม่มีเงิน
เซิร์ฟเซิร์ฟนี้ก็จะมีโหดนะครับ เซิร์ฟนี้ ก็จะเคยทำให้ ให้ กวนตีนเขาเลยครับด่าคำหยาบครับ ก็เป็น วี ไอ พี คุณนะครับ ล้วงลึกถึงข้างในเลยครับ คุณไม่เลยนะครับเดินธรรมดามันจะมีแต่ตัวไหน
หาเงินพบห้อง
อืมแล้วเครื่องกระตุกแล้วก็
ผีกิน โอ้ยจะบ้า
โอ้ยแหลกปานนี้โอ้แหลกแหลกแหลก
หาเงินแม่ง
แล้วก็เอิมตรงไหนเรายังไม่ดูเออ spawn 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 ไม่ใช่จุดวาร์ปนะครับกูพูดผิดครับ เขาเนี่ยเอิมจุดวาร์ปแม่งมีสองที่นะครับ สันโดษมาก เอาสันโดษตรงนี้ สันโดษตรงอ่ะครับสันโดษก็จะมีเงินครับกับเออ เออ แซด เอช หนึ่งร้อยสองครับมึงทำเยอะเกินไปไหม อ่ะแล้วก็เข้าไปหาเงินครับ หาเงินนี่ทำไงครับ
หาเงินเนี่ยแม่งความยากมาก
เออหาเงินให้ตัดไม้ครับทำลายป่าครับเผาป่าไปครับ ก็เขาบอกว่าปลูกคืนด้วยครับเพื่อมีจิตสาธารณะเพื่อความสุขของประเทศชาตินี้นะครับ ผมก็ไม่ปลูก เป็นพวกเราครับ โอเคครับ แล้วก็เราก็กลับกัน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ
เอาอีกแล้วเซิร์ฟมันปิดอีกแล้ว
ลาไปก่อนครับสวัสดี
Well, guys, I hope you did just enjoy this awesome Minecraft animation parody of I've Got a Feeling by the Black Eyed Peas. And uh, honestly, I've got a bit of a feeling, uh, I screwed up the pun there a little bit, but I think there might just be a sequel in the future. I don't know, the little ending might have set something up. But uh, of course, guys, if you did first and foremost enjoy this parody, then be sure to leave a thumbs up down below. Hit that right now, because this was a huge, huge project that I've been doing for a while now, trying to set up. And uh, honestly, I'm just so glad we finally got it done and dusted in time for December Christmas. So you guys hopefully did enjoy some nice little entertainment. But of course, guys, if you do want to also support it even more, then you can pick up a poster, which will be hand-signed. At least the first thousand will be. Um, I'll be going over to Canada later this, actually next week, actually, for a ski trip with everyone in the pack. And I think, uh, I think Press is not going though, so he's a little bit of a jag. But um, yeah, I'll be going over and I'll be signing a thousand posters over there. Um, of course, after those thousand sell out, they will be uh, selling non-signed posters as well. So don't worry if you don't get to pick one up. But uh, if you do want one uh, signed and numbered, then be sure to go over there. It does help support us um, and future parodies, of course, that sequel.